ออกแนวต่ำออกแนวเตี้ยอะไรแบบนี้นะครับ มันมีความย้อนแย้ง character ที่มันแตกต่างจากคู่แข่งอีกอย่างนึงคือ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม Honda Civic เนี่ยถึงได้ขึ้นเป็นรถที่มียอดขายอันดับหนึ่งใน segment นะโอ้โหรถนี่ขับดีจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง sinassada เป็นกำลังใจให้เซนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ลองขับแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ Civic RS ehev นะโอ้โหมันขับดีจริงๆนะครับสปอร์ตมากเลยนะครับ เมื่อเราได้ compare กับตัว Honda Civic RS Turbo ที่เราเคยทำคอนเทนต์กันไปเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกแตกต่างเลยเนี่ยคือตัวช่วงล่างครับเพราะว่าตัวช่วงล่างเนี่ยเขาเซตมาให้ firm มากขึ้นนะครับแตกต่างจากตัวใน Honda Civic Turbo เพราะว่าการกระจายน้ำหนักในตัวรถเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าค่าสปริงของในตัว eHEV เนี่ยมัน firm มากขึ้นด้วย แล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยถูกเซตมาให้หนืดมากขึ้นด้วยนะครับด้านหน้าเนี่ยช่วงล่างเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ feeling การขับขี่เนี่ยมันก็คมค่อนๆไปทางรถยุโรปแล้วอะความรู้สึกแบบนี้นะครับเมื่อเรากดคันเร่งเต็มเท้าไปนะครับหรือว่าจังหวะที่เราจะต้องออกแซงแบบนี้กดไปปุ๊บเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะทำงานเป็นหลักนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับพ่วงมากับตัวมอเตอร์สองตัวเป็นมอเตอร์ปั่นไฟตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนตัวหนึ่งนะครับ ทำงานร่วมกับตัว อี ซี วี ที นะครับพละกำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดดีมากนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับระบบไฮบริดของ Honda เนี่ยเขาบอกว่าใช้มอเตอร์เนี่ยเป็น พระเอกในการขับเคลื่อนนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีไฟเพียงพอเนี่ยมอเตอร์จะเข้ามา นำก่อนเลยแล้วค่อยพลังตัวเครื่องยนต์เนี่ยค่อยมาเสริมทีหลังอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าเมื่อเรา cruising ไปยาวๆแล้วอย่างงี้นะครับแบตเตอรี่มันหมดแล้วเนี่ย ตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะทำงานคู่กันด้วยนะครับถือว่าแตกต่างจากรถยนต์ไฮบริดค่ายอื่นๆละกันนะครับอยากจะบอกแบบนี้เลยจริงๆเพราะว่า feeling การขับขี่เนี่ย torque มันมาแบบต่อเนื่องจริงๆอารมณ์เหมือนขับรถไฟฟ้าเลยนะครับแบบสุดยอดมากๆนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย paper claim อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับขับจริงเนี่ยนี่เลยนะครับความจริงเลยนี่ขึ้นเลยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรด้วยความเร็ว cruising speed แบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แบบความเร็วคงที่นะครับโดยที่เราไม่ได้ไปกดเขาหนักๆหรือว่าไปย้ำเขาหนักๆอะไรแบบนี้ใกล้เคียงกับที่ paper เขาเคลมไว้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ top speed เนี่ยคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับเคลมอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วิปลายๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำกันอีกทีนึงแต่คิดว่าคันนี้เนี่ยศูนย์ถึงร้อยนั่งกันสองคนแบบนี้ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปด วิต้นๆ หรือว่า แปด วินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบความปลอดภัยภายในตัวรถเนี่ยให้ Honda Sensing มาเต็มระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keep Adaptive Cruise Control แล้วก็จะบอกว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยทำงานฉลาดมากๆ หน้าจอเนี่ยเขาจะขึ้นสถานะเลนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวหรืออะไรพวกนี้ตัวไอคอนรถเนี่ยเขาก็จะโชว์สถานะด้วยนะ อันนี้ชอบมากๆเลย แอบรู้สึกว่าหน้าตาเหมือนใน Tesla เลยนะ มันจะมีแบบไอคอนรถตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดปิดระบบ Cruise Control เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้สถานะรถเป็นยังไง lane keep เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าต้องจับพวงมาลัยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราตรงนี้เราสามารถที่จะเล่นกับเขาได้เยอะนะ เรารู้สึกว่าเราเล่น Adaptive Cruise Control ใน Honda เนี่ยเรารู้สึก enjoy กับมัน เพราะว่ามันบอกสถานะค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วเราก็สามารถคาดเดาได้ว่าตอนนี้ระบบมันกำลังทำอะไรอยู่ มันจะไม่เหมือนกับรถยนต์ค่ายอื่นๆ ที่เราเคยขับมา มันจะแบบ ไม่ได้บอกอะไรขึ้นมาเป็นไอคอนเฉยๆแต่วันนี้บอกแบบ real time เลยนะอันนี้ชอบมากๆนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของจอกลางเนี่ยก็มีการบอกข้อมูลแบบครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่แบบบอกแบบ real time นะครับ เท่านั้นยังไม่พอตัว Apple CarPlay นะครับก็เป็นแบบ wireless ด้วยนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน Honda Connect นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาใช้เป็นระบบ telematics ของตัวรถได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Honda Connect เนี่ยมีมาให้ใช้ในตัว RS เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อ อี แอล Plus ไปไม่มีตัวแอปพลิเคชันมาให้เราใช้นะอันนี้ก็เฉพาะ RS เท่านั้นจริงๆนะครับ interface ตรงกลางตรงนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าใช้งานง่ายนะครับ Honda ทำ interface มาค่อนข้างดี รวมถึงมี built-in navigation system มาให้ด้วยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยระบบการใช้งาน navigation system เนี่ยก็จะหน้าตาก็เหมือนคล้ายๆกันใน Google Map เลยเรารู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับ ใช้งานจริงๆก็ใช้งานง่ายลองกด search อะไรพวกนี้ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ก็มีมาให้ใช้แบบครบถ้วนครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ของตัวรถเนี่ยด้านหน้าให้มาใหญ่ถึง สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยให้มา เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกับลำโพงที่ใส่มาในรถเนี่ยมากถึง เก้า ตัวนะครับ ก็อารมณ์เสียงของ Honda เนี่ยทุกๆคันเลยที่สินเคยขับมาแล้วก็ใช้เองด้วยนะ รู้สึกว่าเครื่องเสียงที่เขาให้มาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตีแบรนด์อะไรเนี่ยเสียงเขาค่อนข้างพรีเมียมนะครับ เราขับแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเครื่องเสียงเดิมๆของ Honda เนี่ยดีกว่ารถบางยี่ห้อที่เขาตีแบรนด์อีก position การนั่งนะครับ อยากจะบอกว่าเขาเซตมาให้สปอร์ตนะ Honda เนี่ยเซตมาเหมือน Accord เหมือนกันนะ เวลาเราขับแล้วเนี่ยตัวเบาะเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแทบจะไปติดถนนเลยนะครับ ออกแนวต่ำออกแนวเตี้ยอะไรแบบนี้นะครับ ให้สปอร์ตแบบชัดเจนเลย ว่าเฮ้ยฉันตั้งใจมาให้เป็นรถสปอร์ตนะ ซึ่งมันก็เป็นสปอร์ตซีดานจริงๆนะในราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนะครับถังน้ำมันของรถเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะครับ สามารถทำ range การขับขี่เนี่ยสูงถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นไปเกือบแตะๆยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรแล้วนะครับ กับแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกด้วยสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยโอ้โหมันประหยัดจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับตัวเทอร์โบเนี่ยคันนั้นก็ขับสนุกนะครับ แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเขาจะทำได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเนะที่เราเคยทำทดสอบกันไปเนะแต่พอมาเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ Powertrain ตัวใหม่ที่เป็นเอ่อ e:hev Hybrid เนี่ย โอ้ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับ แล้วก็ขับสนุกด้วยแบตเตอรี่ไฮบริดของตัวรถเนี่ยขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ เจ็ดสิบสอง เซลล์นะครับ เก็บประจุไฟฟ้าเนี่ยเขาได้ดีกว่า Honda City เนอะ City เนี่ยหนึ่งกิโลวัตต์เหมือนกันฟังดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจำนวนเซลล์ไม่เท่ากัน อันนั้นเขาน้อยกว่านะครับ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซลล์ ตัวพวงมาลัยของตัวรถเนี่ยที่ให้มาเนี่ยเป็น Dual Pinion นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เซตมามีความหนืดแบบ กำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำมาก Dual Pinion เนี่ยฟังแล้วเนี่ยจะเหมือนใน Honda Accord RS e:hev ที่เราเคยทำคอนเทนต์กันไปเนี่ยระบบตัวพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกันเลย ซับแรงดีมากนะครับ มันจะไม่มีอาการแบบขับแล้วจะมีการสะท้านจากตัวถนนเนี่ยขึ้นมา เพราะว่า Dual Pinion เนี่ยซับหมดเลย แล้วก็มีการจูนซอฟต์แวร์ของตัวพวงมาลัยเนี่ยให้เป็นแนวสปอร์ตนะครับ แนวหนืดนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยของเอ่อ Civic เนี่ยอยากจะบอกว่าโอ้โห feeling นี่มันดีจริงๆนะ มันทำมาได้แบบกระชับมากๆนะครับ หมุนแบบบางทีนะ พอรถมันออกตัวไปสักพักนึงแล้วเราหมุนแบบไม่เยอะมากอะไรแบบนี้เนี่ย รถก็ตอบสนองได้แบบเกินคาดอะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องหมุนพวงมาลัยอะไรพวกนี้เยอะเลยนะครับ รถก็สามารถที่จะตอบสนองได้แบบแม่นยำ เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่านะครับ ว่าศูนย์ถึงร้อยใน Honda Civic RS e:hev คันนี้เนี่ย อัตราเร่งเขาจะมันขนาดไหนครับศูนย์ถึงร้อยใน Honda Civic RS e:hev Sport Mode ครับ สาม สอง ไปครับ โอ้โห ฟรีเละเทะมาก โอ้โห มีเสียงสังเคราะห์ให้เรารู้สึก enjoy ด้วยนะ อ่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยโอ้โหเป็นไงขับแบบสุดยอดมากเลยนะแบบขับดีมากอัตราเร่งนี่แบบสุดยอดเหมือนรถสปอร์ต ยุโรปเลยโอ้โหไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะครับมีเสียงสังเคราะห์มาให้เราได้รู้สึกถึงความมีอรรถรสในการขับขี่มากขึ้นเท่านั้นยังไม่พอนะครับเกียร์ อี ซี วี ที ของเขาเนี่ย เขาก็มีการตัดรอบเหมือนเกียร์ mechanic ปกติเลยนะแล้วถือว่าทำงานแบบฉลาดมากๆอ่ะมันจะไม่เหมือนแบบตัดรอบหลอกๆเหมือนที่ทุกคนเคยสัมผัสมาแล้วกันนะครับคันนี้นี่ได้ เอ็น แคป ห้า ดาวด้วยนะครับสำหรับ ตัวโครงสร้างที่แข็งแรงแบบนี้นะครับ Civic เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนซื้อไปนะก็น่าจะคิดว่าเออ Honda เนี่ยน่าจะเป็นรถบางๆเป็นรถที่ไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่มาในรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยนะครับว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ค่า ซี จี เนี่ยต่ำนะครับเรารู้สึกว่าความแข็งแรงของตัวรถนี่มันไปอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถนี่มันจิกถนนมากความ rigid ของตัวรถเนี่ยก็ดีด้วยนะมันไม่มีความแบบรถตัวถังบิดแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ขับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถประมาณออกไปทีหนึ่งมันก็ออกไปทั้งก้อนเลยนะครับรวมถึงตัวล้อที่ให้มาเนี่ยขนาดล้อเนี่ยเป็นขนาดล้อสิบแปดนิ้วแล้วด้วยเนี่ยแล้วก็ตัวยางเป็น สอง สาม ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด ของมิชลินนะอันนี้ก็ถือว่าให้ยางมาดีนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวโช้คอัพตัวสปริงตัวล้ออะไรแบบนี้แน่นอนนะครับว่า feeling การขับขี่เนี่ยมันต้องแตกต่างจากตัวเทอร์โบอยู่แล้วนะครับเวลาขับแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะครับด้านด้านหน้าจะรู้สึกว่าเซตมาให้ค่อนข้างที่จะ soft กว่าด้านหลังสักเล็กน้อยนะคันนี้เนี่ยเวลาขับแล้วอาจจะรู้สึกแบบนอยๆได้แล้วก็มีความตุ้งๆตั้งๆสักนิดหนึ่งด้วยความที่แก้มยางเขาเนี่ยมันบางลงด้วยนะครับแล้วก็ ขนาดล้อเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นด้วย แต่มันก็ดีในเรื่องของการขับขี่ที่สปอร์ตมากขึ้น การตอบสนองต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยก็ถือว่าก็ต้องแลกกันนะครับเรื่องของการ setting ช่วงล่างแบบใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานในรูปแบบของครอบครัวอะไรแบบนี้คันนี้เสียรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ค่อนข้างที่จะ compact นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาสามารถพับเบาะหลังได้แล้วนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เดินทางไกลๆ หรือว่ามีผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะ enjoy กับการเดินทางได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับพอมีแอร์หลังเนี่ยก็มาช่วยเสริมในเรื่องของการแบบพวก air flow ต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ดีงามมากๆนะครับ เราแอบรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันสนุกอย่างเดียวไม่พอปกติเราจะเจอแต่รถที่มันแรงแต่กินน้ำมัน แต่คันนี้เนี่ยรถมันแรงขับสนุก แต่ประหยัดน้ำมันนะมันมีความแบบมันมีความย้อนแย้งความรู้สึกเราอะมันได้หมดเลยทั้งเรื่องความสนุกในการขับขี่ ความมั่นใจในการขับขี่ แล้วก็ความประหยัดที่เราได้รับด้วยนะครับคันนี้เนี่ยแตะยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรแล้วนะครับณเวลานี้มันประหยัดจริงๆนะครับใช้แล้วเนี่ยรู้สึกสบายกระเป๋าด้วย แล้วก็รู้สึกมันไปในตัวด้วยนะครับอันนี้เราไม่เคยเจอ ในรถยนต์คันไหนเลย ฝาท้ายที่ให้มาเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับบวกกับเบาะหลังที่มันพับได้เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับตัวเทอร์โบนะเพราะตัวเทอร์โบเนี่ยพับเบาะหลังไม่ได้ลูกค้า complain เยอะนะครับแต่ว่าพอใน eHEV เนี่ยเขาก็ฟังในเรื่องของ complain ลูกค้าเนะแล้วเขาก็ปรับโครงสร้างใหม่นะครับ โดยที่ทำให้เบาะหลังเนี่ยพับได้ แล้วก็บวกกับ capacity ฝาท้ายที่เยอะถึง สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรเนี่ยก็ใช้งานได้แบบโอ้โห สบายๆเลยครับ character ที่มันแตกต่างจากคู่แข่งอีกอย่างหนึ่งคือความตึงตังอ่ะอันนี้ก็ต้อง ลองไป weight น้ำหนักกันดูนะคันนี้นี่มันเซ็ตมาไม่ได้นุ่มนะมันออกแนวแบบตุ้งๆตั้งๆนะครับหรือว่าขับทางไกลแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบ ดิ้นดิ้นช่วงล่างมันจะมี vibration ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เสียงในตัวรถเนี่ยถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเขาจะบุกันเสียงมามีระบบตัดเสียงรบกวนหรืออะไรแบบนี้แต่เรามาลองขับแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ได้เงียบนะครับสำหรับ Civic เนี่ย ล้านสองเนี่ยก็ส่วนตัวเรามองว่าเฮ้ยมันก็คุ้มนะครับสำหรับราคานี้ใครที่ชอบอารมณ์แบบ compact sedan แบบสปอร์ตนะราคาจับต้องได้ง่ายนะครับมี feeling การขับขี่ที่สปอร์ตจริงๆรับรองว่า Honda Civic RS eHEV คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ โอ้โห ด้านท้ายนี่ทรงแบบ Sportback เลยนะครับ คันนี้เนี่ยขับสนุกจริงๆนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แตะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรจริงๆ ตามที่paper เขาเคลมมาจริงๆนะครับ ขับสนุกด้วย ประหยัดน้ำมันด้วย ช่วงล่างก็โอ้โห สปอร์ตสุดๆเลยนะครับ คันนี้ น่าขับจริงๆครับสำหรับราคา Honda Civic E Plus นะครับ eHEV ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว RS ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวม warranty ของตัวระบบไฮบริดเนี่ยนานถึง ห้า ปี แล้วก็ประกันแบตเตอรี่นานถึง สิบ ปีนะครับ เข้าไปดูรถยนต์ทดสอบทุกๆรุ่นนะครับของ Honda ได้ที่ Honda ธัญบุรีกรุ๊ปนะครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Honda ธัญบุรีกรุ๊ปด้วยนะครับที่นำ Civic RS ehev คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ